บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ เดือน สิบสอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าใน Wassaphant Kongkapant นี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าใน Wassaphant Kongkapant เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาขัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมกขทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิ ขะระตะเถ จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจักคาเม ตะรุวนะคะหะเน เทหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชะระทะละวิสเม ยักขะขันธัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโว เมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา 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 บทสวด นมัสการ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นันทิเม นันทิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง ธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง สังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกถา ติอาทิกาคาถา มหาการุณิโก มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปนินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุทธวา มหาการุณิโกนาโถทิตายะสัพพะปนินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุทธวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปนินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุทธวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลัตกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะเสสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนะทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกปิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาคาเสยามติ อาตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสง อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิตะอภิวาเทวเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสงเอกมันตังทิตาโขมเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะรักภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติเอทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเสตวาขิลังเสตวาปริคังอินทขิลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเยจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงมหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเอปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตจะ อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยุสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธะ อาสิสามิติเอวัมภัตเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เอานะครับ สีโลกมนุษมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังอธิตตาสมาหิตาปุถุสีหาสีหาวะสันลีนาโลมะ หังสาภิสัมปิโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอมานุสานะทัสนังอัปเปเกสตะมัทธคุงสหัสสัง สหัสสังอัฏฐสตลิงสตังสตังเอเกสหส สหัสสานังอมนุสามนะมัทธสุงอัปเปเกนอัฏฐมัทธคุงทิสาสัม สภาพุทธาพุทธาอาหุง ตัญจะสพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเต วิชานาทะภิกขโว เยโวหังจิตยุสามิคิลาหิอนุ ปุอุปโสสัตตสหัสสาวะยขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทัสหัสสามเหมะเหมาวตายาขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังสาตาคิระ ติสหัสสายาขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังวิเจเตโสระสสหัสสายาขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายาขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคายิโกเวปุรัสสะนิเวสนังปริโยนังสตสหัสสังยัคขานังปะยิรูปสติกุมพิโลราชาคายิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทภาษาสติ ขันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชาภูเวโรตัส ตัปปะปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริปฏิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขภูเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนชาสาอาภูวัญจานิกาสถา มายากุเชนทุเวเชนทุวิภูจะวิภูโตสหยันทโนกะมาเสโถจะกินโนมัทุนิมัทุจะปนาโทปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ ยินติตาเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยาวัสสา เอเตจันเยจราชาโนขันธภาสหราชุปิโมทนาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอาถาโคนาคสานาคาเวสาลาสหตะ สหตัสสกากัมพลัสตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุยามุนาทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคา สมิติงวนังเยนาคาราชา เยนาเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเทเตวนะมัชฌปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะเตสะนามัง อาภายันตถา นาคาราชานามาสินามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสัน สันสนหิสนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะสรณะมะกังสุสุทัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสันสิโน กาลกัจฉามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตตสุจิตติจะ มหาลาโทนมุจีสหสตัญจะ ภะริพุตตานังสัพเพ เวโรจนามกา สันไนยะหิตวา ภลิงเสนังราหุพัทธอุปาขมุ สัมโยธานิพัทธันพัทธัน พัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง โอปาเจ โอปาจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสะสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยามะยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริย มาคูปุรคิตา นักขัน นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวะปะลาหกาวสุนังวะสโวเสโถสักโกปาขะปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาคูเทวาชละมัคคิสิขาอิวะ อริทกาจโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สัมมานามหาสมานา มนุสามนุ สุตมา อิทธาปัทภูสิกาอาคูอาคูมโนปัทภูสิกาอัฏฐาคูหาลโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนอาเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สุกา กลุมหาอนุนาอาคูเวขานาสาสหโอทา ตักขยะ หาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาราคชา วิสากาจยสันสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสันติ อาเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุตุสิตายามากันทกากะยัสสิโนสัมพิตกา ละมะเสถาโชตินามาจะอาสวา ลิมมานะลติโนอาคูอาถาคู ปัตลา นิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทะสัตติสาสหปวุทธชาติมัคคิลังอัคคติมนะมะนาสวังทักขิโมคตลังนาคังจันทวังอสิตาสกิตัง สุธัมมาปรามโตจะปุตตาอิทิมโตสห ชันนังกุมาโรติโสจะโสปาหะสมิติงวนังสหัสสะพัมมาโลกานังมหาพัมมา ปิต ปิติทติ อุปปันโนจุติมันโตทิสมากายโยยัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชะโตอาคาหายิโตปริวัต ปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลาเสนาอภิกามิปัสสะกนะกนะหัสสะ มันทิยัง เอถะคณะหัถะ อันทัตถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุมุ มุนจิตถะโพจินังอิติตัถะมหาเสโนคณหาเสนังอเปสยิ ปานินา ทละมหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปจุถาทาวัติ สังกุโทอาสยังวัสวเส จันจาสพังอภิญญายะ วะวะคิตวานะจัตุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต มาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาอภิภิกขโว เตจะอัตตปมะกะลงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตะละเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิจิตะสังฆามา พยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ